สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ แฟนกีฬาแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องราวของ เจ้าตองครับ กวินทร์ธรรมสัจจานันท์นะครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนั่นเองนะครับ ซึ่ง ล่าสุดก็ อย่างที่ทราบกันนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ เรื่องของการที่ เจ้าตองเนี่ยแหมพลาดการกลับมาเล่นในไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เจรจากับ เมืองทองไม่ลงตัวนะครับ ก็ทำให้เจ้าตัวต้องกลับไปเล่นกับ OH Leuven นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดไล่เรียงกันไปนะครับ ก็สำหรับกวินเนี่ย อย่างที่ทราบกันก็คือ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ 2020 เนี่ย เจ้าตองถูก คอนซาโดเล่ซัปโปโรยืมตัวไปเล่นในเจลีกนะครับ อยู่ทีมเดียวกับ ชนาธิปสงกระสินนั่นเอง แต่ว่า แทบจะไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยนะครับ นอกจากฟุตบอลถ้วยลูวันคัพ 2 นัด ส่วนในเจลีกเนี่ยนั่งเป็นสำรองตลอดฤดูกาลเลยนะครับ ก็ทำให้พอหมดสัญญามาปุ๊บ เจ้าตัวก็ ตั้งใจจะมาเล่นที่ไทยลีกนะครับ ก็มีหลายทีมเนี่ย ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้นะครับ หลังจากที่เจ้าตองเนี่ยบินมาแล้วก็เข้ามากักตัว 14 วันนะครับ ซึ่ง หนึ่งในทีมที่สนใจเลยก็คือการท่าเรือ FC นะครับ การท่าเรือก็ คุณมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำก็ยื่น offer ไปให้ แต่ว่าเจ้าตองเลือกที่จะ ปฏิเสธไปนะครับ เนื่องด้วยเหตุผล บางประการนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ มีข่าวกับหลายทีมเลยนะครับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดบ้าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบ้างนะครับ รวมถึงทีมเก่าอย่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็ เวลาเดิน ไล่มาจนถึงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะไทยลีกนะครับ วันที่ 5 มกราคม ตลาดจะปิดเวลา 17 นาฬิกานะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเหลือเมืองทองทีมเดียวแล้วล่ะ เพราะว่าทีมอื่นปฏิเสธหมดแล้ว ท่าเรือก็ปัดไปแล้ว แบงคอกก็โค้ชแบนบอกว่าไม่ได้สนใจนะครับ บุรีรัมย์ก็ไม่มีเหลือเมืองทองทีมเดียวนะครับ ก็มีการพูดคุยเจรจากัน แต่ว่าวันสุดท้ายเนี่ย ข่าวบอกว่ามีการติดเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับ ซึ่งเจ้าตองเนี่ยตอนไปซัปโปโรเนี่ยเขาได้ เงินจากซัปโปโรแล้วก็ทาง King Power เนี่ย ช่วยจ่ายด้วย ส่วนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าค่าเหนื่อยเนี่ย ถึงระดับ 7 หลักเลยนะต่อเดือนนะครับ คราวนี้พอจะมาย้ายมาอยู่เมืองทองเนี่ยก่อนหน้านี้เมืองทองพยายามจะปล่อยดังวันลำออกไป นะครับประตูทีมชาติเวียดนามเพื่อ มันจะมีสล็อตค่าเหนื่อยเหลือไว้ให้กับตองด้วยแต่ว่าสุดท้าย ดังวันลำไม่ได้กลับไปเล่นวีลีกแล้วก็ไม่ได้ไปทีมอื่นด้วยนะครับก็ยังอยู่ แล้วก็ยังมีสมพรยศอยู่ เป็นประตูชาวไทยซึ่งก็ผลงานดีนะครับ ก็ทำให้เมืองทองเนี่ยจ่ายให้กับตองได้เต็มที่ประมาณ 300,000 บาท นะครับซึ่งค่าตัวเจ้าตองมันเยอะกว่านั้นไงทางเมืองทองก็พยายามจะคุยกับ OH Leuven หรือว่า King Power เนี่ย ให้ช่วยจ่ายหน่อยสักส่วนหนึ่งได้ไหมนะครับอาจจะเป็นสัญญายืมตัวแล้วก็ช่วยกันแบ่งจ่ายแต่ว่าตรงเนี้ยคุยกันไม่ลงตัวนะครับ OH Leuven ก็มองว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าจะแบ่งจ่ายแบบนี้ สู้เอาตองกลับไปเล่นที่เบลเยียมดีกว่า นะครับจ่ายเต็มเลยแล้วก็กลับไปเล่นที่เบลเยียมดีกว่า ก็ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาคุยกันด้วยนะครับแล้วก็คือการที่ OH Leuven เองก็อยากจะให้ตองเนี่ยกลับไปพิสูจน์ตัวเองในเวทียุโรปอีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้าเกิดกลับมาไทยเนี่ย โอกาสจะกลับไปเล่นต่างประเทศคงจะยากแล้วล่ะก็คงจะอยู่ไทยยาวแล้วแต่ถ้าเกิดกลับไปต่างประเทศ มันก็ยังจะมีโอกาสไปพิสูจน์ตัวเองหรือว่าต่อยอดต่อไปนะครับ ทีนี้ตองอ่ะไม่ได้เล่นมา น่าจะร่วม2ปีแล้วนะครับผมจะไล่เรียงจากที่เขาไป OH Leuven เนี่ยเขาไปปี 2017 ซื้อขาดจากเมืองทองนะครับในเว็บ Soccerway เนี่ยเขาบอกว่าซื้อไปเนี่ย 1.3 ล้านยูโรเลยนะฮะเป็นเงินบาทก็เกือบเกือบ50ล้านบาทนะครับ สำหรับค่าตัวของตองนะครับ พอไปเล่นปุ๊บเนี่ย ปีแรก 2017 ก็เริ่มจะแย่งตำแหน่งมือหนึ่งได้นะครับตอนนั้น ได้ลงเล่นในลีกไป2นัดแล้วก็ เล่นรอบไปลุ้นไปฟุตบอลยูโรปาลีกเนี่ย อีก8นัดนะครับคือบอลเบลเยียมเนี่ยเขาจะให้โอกาสทีมจากลีกรอง มีเป็นทัวร์นาเมนต์ไปเล่นคัดไปเล่นยูโรปาลีกด้วยนะครับ คือแปลกจาก ลีกอื่นนิดนึงนะฮะ ตองเป็นมือหนึ่งมาตลอดนะครับจนปี 2018 ก็ยังได้เป็นมือหนึ่งนะครับ ลงสนามไป9นัดแต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือตองเนี่ยไปเจ็บนะครับตอนนั้นเนี่ย มีปัญหาบาดเจ็บบริเวณเท้า นะครับบริเวณผังผืด ทำให้ต้องพักรักษาตัว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตองก็พักยาวมานะครับพอกลับมาคราวนี้ กลายเป็นนายทวารมือ2มือ3ไปเลยนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยมีคนมาแทนแล้ว นะครับตรงนี้ส่งผลชัดเจนเลยทำให้ตองเนี่ย หล่นไปเป็นมือ3เลยแล้วก็ไม่ได้โอกาสเลยนะครับหลังจากนั้นได้เล่นแต่ทีมสำรอง นะครับ คือตำแหน่งประตูเนี่ยพอไปเล่นระดับยุโรปเนี่ยมันก็แหม คือประตูมันลงได้คนเดียว นะครับการที่จะแย่งตำแหน่งเนี่ย ฟอร์มดีอย่างเดียวไม่พอฝึกซ้อมดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีโชคมีดวงด้วยให้มือหนึ่งมือสองเขาเจ็บหรือว่าได้โอกาสลงไปเล่นแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายพอมาปี 2019 ตองไม่ได้เล่นเลย นะครับ ก็เลยทำให้ในปีของ 2020 ปีที่แล้วเนี่ย ทางเจ้าเจชนาธิปเองก็ไปคุยกับประธานสโมสรของซัปโปโรเพราะว่ากูซึงยุนประตูเกาหลีเขาเนี่ย ต้องย้ายกลับ ไปที่บ้านเกิดเพราะว่าจะมีเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะครับ ทางซัปโปโรก็สนใจนะครับสุดท้ายก็ตองก็มาอยู่ นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ได้ลงเล่นแค่ลูวันคัพไป2นัดเองส่วนในลีกเป็นมือ2ของดาคาโนริซูเกโนะนะครับ แล้ว พอมีประตูดาวรุ่งมา นะครับตอนนั้นมีประตูดาวรุ่งมาคนหนึ่งปรากฏว่าตองหล่นไปเป็นมือ3เลยนะครับ อยู่ดีประตูดาวรุ่งเนี่ย ทางด้านโคจิโร่นากาโนะเนี่ยแซงขึ้นมาเป็นมือ1เฉยเลยนะฮะ เหมือนกับว่าทีมจะต้องการ ปั้นเด็กใหม่ๆมากกว่าเพราะว่าตองเนี่ยมาแบบยืมตัวนะครับ ก็เลยทำให้ตองสุดท้ายแม้กระทั่งนัดสุดท้ายซึ่งไม่มีผลอะไรแล้วก็ไม่ได้รับโอกาสนะครับ ก็นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึง กลับมาเมืองไทยก่อนไหมเพราะว่ามาเรียกฟอร์มมาอะไรก่อน นะครับไม่ได้เล่นมา2ปีแล้วนะครับมันก็มีผล กับความมั่นใจหรือว่า อะไรต่างๆนะครับจริงๆก็ไม่เชิงก็ไม่ได้เล่นนะครับก็ได้เล่นลูวานคัพมา2นัด นะครับคราวนี้สุดท้าย สรุปสุดท้ายตองต้องกลับไปที่ OH ลูเวนนะครับ ลูเวนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าแตกต่างจากที่ตองมานะครับคือมีเพื่อนเก่าๆยังอยู่นะครับแต่ว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูรวมถึงโค้ชประตูเนี่ย คนเก่าเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผู้รักษาประตูของ ลูเวนเนี่ยมือหนึ่งเขาคือราฟาเอลโรโมนะครับ เป็นผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติเวเนซุเอลาอายุ30ปีเท่ากับตองเลยนะครับ ก็ทีมเนี่ย คว้าตัวมาจากทีมซินเคบอกในเดนมาร์กแบบฟรีๆนะครับ คนนี้ก็ฤดูกาลนี้ลงไปแล้ว14นัด นะครับก็ยึดตัวจริงยาวเลยเคยอยู่กับอูดิเนเซ่นะครับ เคยเล่นกับAEL เบียร์ช็อตแล้วก็อาโปเอล แล้วก็ล่าสุดกับซินเคบอกนะครับ ตอนนี้เป็นมือหนึ่งอยู่ ดีกรีไม่ธรรมดานะครับดูแล้วตองก็จะแย่งยากหน่อยส่วนมือสองเนี่ยเป็น ผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับดานิเอล อีเวอร์เซนนะครับคนนี้ ยืมตัวมาจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นประตูเดนมาร์กอายุ23ปี นะครับสูง193นะครับค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ ก็ยืมตัวมาเล่นนะครับตอนแรกเนี่ยสตาร์ทออกเป็นมือหนึ่งด้วย นะครับแต่เหมือนว่าเจ้าตัวจะมีอาการเจ็บแล้วก็หลุดเลย พอหายกลับมาก็หลุดเป็นมือสองไปเลยนะครับ ปีที่แล้วคนนี้เล่นกับรอตเทอร์แฮมนะครับลงสนามไปถึง34นัดเลยในลีกวัน ก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับเป็นตัวทีมชาติเดนมาร์กชุดU21 นะครับ โอ้ดูแล้ว สูงแล้วก็หนุ่มแน่นกว่านะครับเพราะนั้นตอง ก็ยากเหมือนกันนะครับส่วนประตูมือ3ถ้าไม่นับตองที่จะกลับมานะครับตอนนี้ก็เป็นประตูดาวรุ่ง ชื่อว่าโอเลแกน ราเว่นะครับเป็นประตูเบลเยียมนะครับก็เป็นดาวรุ่งขึ้นมานะครับนี่คือ3ประตูของ ลูเว่นตอนนี้นะครับแล้วลูเว่นตอนนี้ เล่นในระดับลีกสูงสุดของเบลเยียมแล้วด้วยนะครับปีที่แล้วเลื่อนชั้นขึ้นมา โอ้ดูแล้วยากครับถ้าจะกลับไปแล้วได้โอกาสเลยนะครับ ก็ ผมว่ารูเว่นเขาก็มีแผนสำรองนะครับคือเขาจริงๆเขาบอกว่าจะให้ตองไปเป็นมือ2ของทีม ในการสู้ศึก ฟุตบอล ลีกสูงสุดของเบลเยียมนะครับโอ้แต่โอกาสลงมันก็น้อยก็มีอีกหลายทางเลือกนะครับอย่างเช่นตองอาจจะไปเล่นทีมระดับ ลีกรองของเบลเยียมไหมพ็อกซิมัสก่อนไหม นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะไปแย่งตำแหน่งง่ายๆ นะครับหรืออาจจะเป็นทีมอื่นในยุโรปหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ต้องดูอีกทางเลือกคือ จะมาเล่นในเอเชียไหมนะครับเพราะว่าอย่างฟุตบอล อย่าง J League เนี่ยคงจะลำบากถ้าเป็น J1 นะครับแต่ J2 ก็ไม่แน่นะหรืออาจจะเป็น K League เกาหลีใต้นะครับซึ่งตลาดเขาจะปิดนู่นเลยครับ ประมาณช่วงสิ้นเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะมีทีมสนใจหรือเปล่าส่วนไทยลีกเนี่ย ไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับสำหรับในเลก2นี้นะครับก็ เดี๋ยวต้องดูครับก่อนอื่นเลยคือกลับไปเบลเยียมก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าจะเล่นอยู่กับทีมเป็นมือ2หรือจะไปเล่นกับทีมอื่นที่เป็นลีกรองลงมานะครับก็ยังไงก็ เอาใจช่วยเจ้าตองนะฮะ อยากให้ได้โอกาสแล้วก็ได้ลงพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งหนึ่ง สำหรับการไปกลับไปเล่นในยุโรปครั้งนี้นะครับ ผมว่าก็จริงๆมันก็ไม่ใช่แง่ลบนะฮะไปเล่นนะครับผมว่าก็ได้เรื่องของประสบการณ์แล้วก็ คือไม่มีใครเล่นนะ เล่นมาถึงระดับนี้มาก่อนนะครับ กับผู้รักษาประตูไทยแท้ๆที่ได้ไปค้าแข้งในยุโรปนะครับก็เป็นโอกาสดี นะครับก็เอาใจช่วยเจ้าตองแล้วกันนะฮะสำหรับ การกลับไปครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ พูดคุยกันประมาณนี้นะครับสำหรับ เรื่องของฟุตบอลไทยแล้วก็กวินนะครับถ้าใครอยากให้พูดเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลนอกหรือบอลไทยก็ได้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ